สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูโครงที่ผมทำเสร็จเมื่อกี้ครับ ดูครับ อันนี้ใช้เป็นไม้ไผ่นะครับ ใช้เป็นสามครับ สามอันนะครับ สามไม้ไผ่นะ ก็อันนี้เราจะไม่ใส่กระบะนะ เราจะแบบเปล่าๆแบบนี้เลยนะพี่น้อง พี่น้องนะ วันนี้ ดูข้างล่างนะ ข้างล่างโล่งมากเลยนะพี่น้อง ดูนะพี่น้อง อันใหม่นะครับ อันใหม่เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ครับ ดูครับ ยังไม่ทันใส่เพลาเลยครับ ยังไม่ทันใส่ล้อครับ อันนี้จะเป็นไม้ ใช้ไม้สองอันนะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ใช้ไม้สามอันนะ ไม้ไผ่นะ ตัดให้มันตรงๆกันนะพี่น้อง อันนี้ก็ใช้ไม้ไผ่นะพี่น้อง ต่อกันแบบนี้นะ อันนี้เหมือนกันนะพี่น้อง ตรงตูดมันก็แบบนี้นะพี่น้อง อันนี้นะพี่น้อง ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ